ได้หลายอยู่เด้อ เพีย เห็นบ่ครับ ไข่มดแดงสดๆ จากฮังเลยครับผม เพีย คักบ่ คักบ่ สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์แชนแนลครับผม พบกับผมบ่าวกึมอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวกึมไปแหย่ไข่มดแดงมาครับ แหย่ไข่มดแดงมาแล้วก็สิมาเฮ็ดแนวกินค่ำๆ ครับมื้อนี้ บ่าวกึมไปแหย่ช่วงแลงๆ เนาะครับเนาะ แหย่บ่หลายเด้ครับ บ่าวกึมแหย่ไปประมาณสามฮัง สี่ฮังนี่ล่ะ มันฮังใหญ่แน่น้อยแน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ บ่าวกึมใส่เบิ่ง เห็นบ่ เหี้ย ได้หลายเลยครับพี่ มึงดู บ่ธรรมดาเด้ เป็นเป้งแล้วก็มีเป็นไข่เป้งกับไข่ฝากไข่เข้าแน่เนาะครับเนาะ ส่วนมากเป็นไข่เป้งนะครับ หน่วยใหญ่โอโปเอเปครับผม บ่าวกึมบ่ใส่เบิดดอก สิใส่จักครึ่งหนึ่งก็พอ อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ก้อยมื้ออื่นครับผม นี่สุดยอดครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปโลดครับ มื้อนี้บ่าวกึมใส่ปลาดุกเด้อครับเด้อ ปลาบ่ค่อยกินปานใด เพราะว่าบ่าวกึมแกง บ่ว่าแกง บ่ว่าต้ม ส่วนมากซดแต่น้ำแต่ใน ตอนปลาเหลือคือเก่า เสียดายของเนาะครับเนาะ บ่าวกึมก็เลยใส่แค่ตัวเดียวครับผม เป็นปลาดุกเด้อครับเด้อมื้อนี้ ปรุงเครื่องปรุงรสชาติครับผม น้ำปลาแดกปลาร้าใส่ลงไป น้ำปลาร้านี่ตั้งแต่บ่าวกึมมันตำปลาร้าบองขายหมดแล้วครับ น้ำมันเหลือ บ่าวกึมก็เลยต้มไว้ครับ แป้งนัว จวด ไข่มดแดงใส่ลงไปโลดครับ จักครึ่งหนึ่งก็พอ เอาไว้ก้อยกินมื้ออื่นเนี่ย บ่แม่นน้อยๆ เด้ เปีย คักแน่ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากปลาสุกเนาะครับเนาะ ใส่ผักลงไป มีผักหยังแน่ ผักติ้ว อันนี้เป็นผักติ้วอยู่บ้านบ่าวกึมเด้อครับเด้อ ที่บ่าวกึมปลูกไว้ เพราะว่าอยู่ในป่ามันอยากแก่แล้ว อยู่บ้านบ่าวกึมเพิ่นออกทีหลังครับผม มีผักติ้ว มีผักหวานนำครับ ผักหวานป่า แล้วก็เห็ดกระด้างแน่ ใส่ลงไป ใส่ผักหลายๆ โลด แซ่บๆ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม แกงปลาดุก แกงปลา ใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ด ใส่ผักหวาน ใส่ผักติ้ว อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ แซ่บๆ ครับผม เอา คนให้ผักลงทั่วๆ สุกทั่วๆ เนาะครับเนาะ คนหลายๆ ปลาสิเละล่ะก็ได้ <laughs> ชิมรสชาติอีกเทื่อนึงดู บางเทื่อขาดหยังสิได้ใส่ใหม่เนาะครับเนาะ โอ้ แซ่บคักแน่ครับผม ตักให้เบิ่งเด้อ บ่ตักให้เบิ่งก็เห็นอยู่ละมั้ง นี่ ตากินนำบ่าวกึมบ่ครับ ตักให้เบิ่งใหม่อีกก่อนนะ ฟังทางนี้ดู อิหยังสิแซ่บส่ำนี้เนาะครับเนาะ นี่ บ่าวกึมบ่ได้กินโชว์ดอกเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมแน่ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนำ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม บ๊ายบาย